กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับ วันนี้ก็จะมาสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ aew Dynamite วันที่ ห้า มกราคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ วันนี้นะฮะก็จะมีการชิงแชมป์มากถึง สาม เส้นด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น aew World Champion นะครับอดัมเพจเนี่ยจะป้องกันแชมป์กับ Bryan Danielson การชิงแชมป์คู่ชนะเลิศนะครับของ ที บี เอส Tournament ระหว่างเจดคาเกลแล้วก็ Ruby Soho รวมทั้งครับการชิงแชมป์ aew World Tag Team Champion Lucha Brothers ครับจะเจอกับ Jurassic Express เอาละครับวันนี้เนี่ยเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้เปิดรายการมาด้วยคู่แรกนะครับชิงแชมป์ aew World Champion Hangman Adam Page ครับเจอกับ Bryan Danielson ตัวแมตช์โคตรมันเลยทุกคนคือไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับคือตัวแมตช์มันดีมากๆ อาจจะไม่ได้เร็วแบบมี speed มากมายนักนะครับแต่ว่าต่อเนื่องกันตลอดทั้งแมตช์ ช่วงลุ้นเนี่ยเขาไม่ได้นำเสนอด้วยความเร็ว แต่ว่านำเสนอด้วยท่าใหญ่นะครับซึ่งชดเชยกันได้ดีมาก เพราะว่าท่าใหญ่ของ aew อ่ะมันคือท่าใหญ่จริงๆ มันเป็นท่าแบบว่า piledriver เป็นท่าแบบ tombstone อะไรพวกนั้นเลยนะครับทำให้ได้ลุ้นจริงๆว่าแบบจะชนะหรือไม่ชนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมนะครับ ตอนจบเนี่ย Hangman Adam Page ใส่ Buckshot กดนับ สาม ไป แต่พามาคู่ สอง นะครับ คนระยำ เอ็ม เจ เอฟ เจอกับชอนดีน พอเริ่มแมตช์ปุ๊บนะครับ ซี เอ็ม Punk ก็วิ่งออกมาครับทำให้ เอ็ม เจ เอฟ เนี่ยหนีไป ก่อนที่ ซี เอ็ม Punk จะใส่ จี ที เอช ชอนดีนจนกองไปนะครับ แล้วก็ส่งผลให้ชอนดีนเนี่ยชนะฟาว หลังจบแมตช์นะครับ ซี เอ็ม Punk บอกว่า นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในทุกๆ ครั้งที่นายขึ้นเวที จนกว่านายจะกล้ามาสู้กับฉันไอ้กาก คนระยำ เอ็ม เจ เอฟ บอกว่าโอเค นี่มันมากเกินไปแล้ว แค่ฉันอยู่ในเมืองนี้เนี่ย ฉันก็สะอิดสะเอียนจะแย่แล้ว ทุกอย่างที่นายพูดออกมาเนี่ยมันคือเรื่องไร้สาระทั้งนั้นพัง สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนายบอกว่าเราจบเรื่องกันแล้ว แล้วดูสิ นายยังเสนอหน้ามาอีกในสัปดาห์นี้ ฉันรู้ว่าทำไมนายถึงโผล่มาที่นี่ เพราะว่าถ้าไม่มีฉันเนี่ยนายมันก็ไม่มีอะไรเลย ฉันเป็นคนให้พื้นที่ยืนกับนายไอ้กระจอก การที่นายออกมาที่นี่แล้วบอกว่าฉันเนี่ยไม่ได้มีความกล้าอะไร ฉันบอกเลยนะว่าโทนี่คานกับคนดูโง่ๆพวกนี้แม่งมีแต่ความคิดที่ไร้สาระ นายควรจะเป็นคนมอบความสุขให้คนดูพวกนี้ แต่ว่านายทำไม่ได้เลย ในความจริงแล้วเนี่ย คนที่มอบความสุขให้กับคนเหล่านี้ก็คือ Maxwell Jacob Friedman ยังไงก็ตามเนี่ย ฉันคิดว่านายเนี่ยชอบราวีฉัน ฉันก็เลยมีความคิดว่าคนอย่างนายเนี่ยสามารถเอาตัวเองไปเทียบเท่าโรดดี้ไพเพอร์ได้งั้นเหรอ ฉันว่าไม่หรอก เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยไพเพอร์ก็เป็นคู่เอกใน WrestleMania และถ้าฉันคิดไม่ผิด ฉันก็อาจจะเป็นคู่เอกใน WrestleMania ด้วยเหมือนกัน ซี เอ็ม พังบอกว่าสิ่งเดียวที่ฉันอยากจะทำเนี่ยคือการกระทืบนาย นายจะได้หุบปากสักที แต่เมื่อนายพูดมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย ถ้านายอยากจะไปอีกสมาคมหนึ่งได้โปรดไสหัวไป แล้วไปเป็นคู่เอกในศึกที่ขายตั๋วแบบหนึ่งแถมหนึ่ง และถูกปล่อยตัวเร็วเท่าที่นายเข้าไป และเมื่อนายกลับมาที่นี่ ฉันจะรออยู่ในสมาคมนี้ และฉันจะกระทืบนายในตอนนั้น เอ็ม เจ บอกว่านี่นายอยากมีเรื่องกับฉันมากใช่ไหมพัง นายอยากจะมีแมตช์กับฉันใช่ไหม ได้เลยไอ้ลูกหมาสารเลว สัปดาห์หน้าเนี่ยนายจะได้แมตช์อย่างที่นายต้องการ ซี เอ็ม พังจะเจอกับ วอร์ดโล ซี เอ็ม พังบอกว่าสิ่งที่แตกต่างระหว่างฉันกับไอ้หน้าหนังหนอนอย่างนายเนี่ยคือฉันจะสู้กับใครที่ไหนก็ได้ทุกเวลา แต่นายจะเป็นคนที่ไปหาที่ซ่อนอยู่ข้างหลังใครสักคน และจำไว้เมื่อถึงเวลาเนี่ยฉันจะกระทืบนายเอง ตัดภาพมาที่คริสเจริโก้เปิดตัวออกมานะครับ คริสเจริโก้บอกว่านิวเจอร์ซีย์ คืนนี้เนี่ยคือคืนแรกของ aew บน ที บี เอส มันเหมือนกับฉันได้กลับบ้านอีกครั้ง เมื่อตอนที่อยู่ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู เนี่ยฉันเคยปล้ำที่นี่และแพ้ให้กับบูเกอร์ที แต่ยังไงก็เถอะเรื่องสำคัญที่ต้องพูดก็คือไอตัวตลก สองจุดศูนย์ เอาเก้าอี้ตีฉันเมื่อ หก สัปดาห์ที่แล้ว ฉันเลยมาเอาคืนพวกมันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ฉันไม่ได้ขึ้นมาช่วยเอ็ดดี้คิงสตันหรืออย่างไรหรอก ทู พอยต์ โอ เปิดตัวออกมานะครับ ทู พอยต์ โอ บอกว่ายินดีต้อนรับกลับมานะพวกคริสเจริโก้เป็นไงบ้าง ฉันไม่รู้ว่านายจำได้ไหม แต่ว่าพวกเราเนี่ยเอาเก้าอี้ฟาดกะโหลกนายไป นายจำรสชาตินั้นได้หรือเปล่าเพื่อน คริสเจริโก้บอกว่าถ้าพูดถึงรสชาติแล้วแล้วก็ฉันอยากให้พวกนายชิมเจ้านี่หน่อย เจริโก้หยิบไม้เบสบอลออกมานะครับ แล้วก็ฟาดเดนนี่กลาเซียที่ขึ้นมาลอบทำร้ายนะฮะ ก่อนจะโดนลุมกระทืบ หลังจากนั้นเนี่ยเอ็ดดี้คิงสตันซานตาน่าโอทิสก็ขึ้นมาช่วยเจริโก้นะครับ ตัดภาพมาที่อดัมโพ อดัมโพบอกว่า สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันยอดเยี่ยมมากสำหรับพวกเรา พวกเราเอาชนะออเรนจ์คาสซิดี้แล้วก็เบสเฟนมาได้ พวกเราเนี่ยกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ฉันรู้ว่าที่คายโอไรลี่เนี่ยถีบหน้าฉันมาเป็นอุบัติเหตุ การที่พวกเราเนี่ยกลับมารวมตัวกันมันเป็นเรื่องราวที่ยอดเยี่ยม แต่ตอนนี้มีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าแจ็คแอตลาส หมอนั่นเพิ่งเข้ามาใน aew ฉันอยากรู้ว่าหมอนั่นเนี่ยจะเจ๋งขนาดไหน หลังจากนี้เนี่ยไม่ว่าใครก็ตามที่เข้ามาใน aew จะต้องเจอกับฉันก่อน เพราะถึงแม้จะเป็นปีใหม่แล้ว แต่อดัมโคยังเป็นคนเดิมเบเบ้ ตัดภาพมาคู่ สาม นะครับ วาดโลเจอกับแอนโทนีแซมบราโนนะครับ ก่อนเริ่มแมตช์เนี่ยชอนสเปียร์เข้าไปลอบทำร้ายแอนโทนีแล้วก็สั่งให้วอร์ดโลกด แต่ว่าวอร์ดโลเนี่ย power bomb ยับยับก่อนจะจับกดด้วยตัวเองนะครับ ตัดภาพมาคู่ สี่ ครับ ชิงแชมป์ ที บี เอส เจดคาเกลเจอกับรูบี้โซโฮ ตัวแมตช์ค่อนข้างแย่ทุกคน เจดคาเกลคือทุลักทุเลมากครับ การ sell ท่าจังหวะคือย่ำแย่ คือถ้าเป็นตัวแมตช์ที่ให้นางยำเละๆครับ ตัวแมตช์จะไม่น่าเกลียดนึกออกไหมแต่พอเป็นฝ่ายที่จะต้องโดนคนอื่นกระทืบบ้างเนี่ย เจดคาเกลจังหวะจะเพี้ยนเลยครับ และการเคลื่อนไหวก็จะดูไม่แข็งแรงทันที รวมทั้งโรบี้โซโฮเองอ่ะก็ไม่ใช่นักมวยปล้ำที่มีท่าทุ่มหนักๆ หรือว่าการกระโดดที่วือหวา มันก็เลยไม่ได้มากลบข้อผิดพลาดของเจดคาเกลได้เลยนะครับ ตอนจบเนี่ยเจดคาเกลใส่เจเด็ดจากเชือกเส้น สอง กดนับ สาม ไปนะครับ คู่ ห้า ครับ มาลาไคแบล็กเจอกับไบรอันพิลแมนจูเนียร์ ตัวแมตช์ไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่ทุกคน มันดูเฉื่อยไปหมด มันนาน มันช้า มันง่วง ซึ่งมันขัดกับเรื่องราวที่เขานำเสนอในช่วง promo ตอน promo เนี่ยไบรอันพิลแมนจูเนียร์คือโกรธมาก แต่พอมาปล้ำเนี่ยไม่ได้สัมผัสถึงสิ่งนั้นเลย ไม่ได้สัมผัสถึงความโกรธ กลายเป็นเตะกันต่อยกันไปเรื่อยๆ ปล้ำกันแบบฆ่าเวลาเฉยๆมากกว่า ก็น่าเสียดายเรื่องราวที่อุตส่าห์ปูกันมานะครับ ตอนจบเนี่ยไบรอันพิลแมนจูเนียร์ตกเชือกนะครับ แล้วก็โดนหมุนเตะกดนับ สาม ไป หลังจบแมตช์เนี่ยแบล็กจะมาซ้ำนะฮะ แต่ว่าลูชาบราเธอร์ออกมาช่วยไว้ก่อนที่แบล็กจะหนีไป ตัดภาพมาที่รูบี้โซโฮกับบริตเบเกอร์นะครับบริตเบเกอร์บอกว่า ว้าว เธอนี่แพ้ตลอดเลยเนี่ย โอกาสในการชิงแชมป์ครั้งที่สองนี่เธอก็ยังทำไม่ได้อีก รูบี้โซโฮบอกว่า เธอบอกว่าฉันขี้แพ้อย่างนั้นน่ะ เธอต่างหากที่เอาชนะใครไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้รับความช่วยเหลือจากสองคนนั้น และที่สำคัญ เธอไม่เคยเอาชนะรีโฮได้ด้วยซ้ำบริตเบเกอร์กระทืบรูบี้โซโฮนะฮะ ก่อนที่รีโฮเนี่ยจะเข้ามาแจม แล้วก็แยกย้ายกันไป ตัดภาพมาคู่ หก นะครับ ชิงแชมป์ aew World Tag Team Champion Lucha Brothers เจอกับ Jurassic Express ตัวแมตช์สนุกดีนะทุกคน แต่ว่าไม่ได้แผ่วพราวเท่าไหร่ครับ เนื่องจากลูชาซอรัสไม่ได้มีสไตล์การปล้ำที่รวดเร็วนัก ซึ่งจริงๆเจ้าตัวทำได้นะ แต่ว่าแมตช์นี้มันไม่ได้ออกมาเป็นอย่างนั้นนะครับ ทั้งสองทีมก็เลยลดระดับความเร็วลงมา เพื่อทำให้ตัวแมตช์เนี่ยไหลลื่นยิ่งขึ้น ตัวแมตช์มีจังหวะ double team เยอะมากๆครับ เยอะจนกรรมการงง คือเรฟินิกที่ไม่ได้เป็นคน tag เนี่ยกดคู่ต่อสู้ครับ กรรมการดันนับเฉยเลย ซึ่งปกติเนี่ยกรรมการจะไม่สามารถนับได้นะฮะ แต่ว่าโดยรวมแล้วแมตช์ถือว่าออกมาดีเลยนะครับ ที่ขัดใจผมเนี่ยมีนิดเดียวคือจังหวะที่จังเกิลบอย kick out ตอนสุดท้ายอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันอึดเกินไปหน่อย ถ้าลูชาซอรัสขึ้นมา save โอเคจบเลยนะครับ ก็ที่เหลือโอเคหมดนอกจากนี้นะฮะ ตอนจบเนี่ยจังเกิลบอยรวบกดนับ สาม กลายเป็นแชมป์คู่ใหม่นะครับ หลังจบแมตช์เนี่ยเหล่า tag team อื่นๆ ออกมาแสดงความยินดีนะครับ สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับ สัปดาห์หน้า ซี เอ็ม Punk จะเจอกับวอร์ดโลนะครับ เหตุการณ์ที่สอง ทู พอยต์ โอ ครับ รุมกระทืบคริสเจริโก้ก่อนที่เอ็ดดี้คิงสตันซันทานาโอทิสเนี่ยจะออกมาช่วย ทำให้สัปดาห์หน้าครับ ทู พอยต์ โอ เดนนี่กราเซียจะเจอกับเอ็ดดี้คิงสตันซันทานาโอทิสอีกรอบหนึ่ง เหตุการณ์ที่ สาม ครับ อดัมโคท้าเจอแจ็คแอตลาส เหตุการณ์ที่ สี่ ครับ เจดคาเกลเป็นแชมป์ ที บี เอส คนใหม่ เหตุการณ์ที่ ห้า ลีโฮเข้ามาอัดบิทเบเกอร์นะครับ และเหตุการณ์ที่ หก เรฟินิกแขนหักระหว่างปล้ำคู่เอก สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกครับชิงแชมป์ aew World Champion Hangman Adam Page เจอกับ Bryan Danielson นะครับ Hangman Adam Page สามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ คู่ที่สองนะครับคนระยำ เอ็ม เจ เอฟ เจอกับชอนดีน ชอนดีนชนะฟาวนะครับ คู่ที่สามนะครับวอร์โลเจอแอนโทนีแซมบราโนนะครับวอร์โลชนะไปได้ คู่ที่สี่ชิงแชมป์ ที บี เอส นะครับเจดคาเกลเจอกับรูบี้โซโฮเจดคาเกลสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ห้ามาลาไคแบล็กครับเจอไบรอันพิลแมนจูเนียร์มาลาไคแบล็กเอาชนะไปได้และคู่ที่หกชิงแชมป์ aew World Tag Team Champion Lucha Brothers เจอกับ Jurassic Express นะครับ Jurassic Express เอาชนะและกลายเป็นแชมป์คนใหม่ สัปดาห์นี้นะครับอาจจะไม่ได้สนุกทุกคู่ แต่ว่าก็เต็มอิ่มนะ คือชิงแชมป์ aew World Champion กับ Tag Team เนี่ยก็ถือว่าคุ้มละสัปดาห์นี้นะครับ สนุกสนานดูได้เพลินๆ ก็การพ่ายแพ้ครั้งนี้นะฮะเป็นการพ่ายแพ้ครั้งแรกของ Bryan Danielson ด้วย ที่แพ้แบบแพ้แบบจริงๆ จังๆอ่ะก็ถือว่าเป็นการส่งเสริม Hangman Adam Page ได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะก็ต้องตามดูว่าหลังจากนี้เนี่ยเรื่องราวจะจบลงตรงนี้ หรือว่าจะมีต่อภายหลังนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วตัวผมเองไม่ได้รู้จักใครมากมายนะครับ ก็เลยรู้สึกว่ายังไม่เห็นใครว่างมาลงตรงเนื้อเรื่องตรงนี้สักเท่าไหร่ คือแบบขึ้นมาชิงแชมป์โลกอะนะฮะ คือถ้ามันมีคนใหม่ๆมา มันก็น่าสนใจไม่น้อยนะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่มีใครที่ดูเข้าเขาเนี่ย คิดว่าไบรอันเดนสันก็ยังไม่น่าจะจบเรื่องราวตรงนี้นะครับ แต่ว่าไม่แน่ครับ จอห์นม็อกซ์ลีย์อาจจะกลับมาท้าชิงแชมป์ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าเห็นข่าวแว่วๆมาว่าจะกลับมาเร็วๆนี้นะ ก็ต้องติดตามกันนะครับ ส่วนในด้านของแชมป์ ที บี เอส อย่างเจดคาเกลนะฮะ คือย่ำแย่นะ ย่ำแย่เลย คือนอกจากร่างกายแล้วเนี่ย อย่างอื่นไม่ค่อยมีอะไรดีเลยครับ skill การปล้ำธรรมดาค่อนข้างไปในทางที่ที่แย่ด้วยซ้ำนะครับ การ sell การเข้าจังหวะอยู่ในขั้นที่เลวร้ายมากๆ คือโดนเตะขาแล้วหัวสะบัดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือมุมนึงอ่ะเราเข้าใจว่าลีกหญิงของ aew อ่ะยังอยู่ในช่วงปรับตัวนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะตอนนี้ใน aew ก็มีนักมวยปล้ำหญิงเก่งๆหลายคนนะ คือไม่ไม่ไม่ใช่น้อยเลยอ่ะนะครับ มันสามารถเอามาปล้ำแมตช์ดีๆได้ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นพื้นที่ของเจดคาเกลไปในตอนนี้ฮะสำหรับผมก็ถือว่าค่อนข้างน่าเสียดายนะ เพราะว่าบิวกันมาตั้งหลายเดือนนะสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้อ่ะแล้วคู่ในคู่ชิงชนะเลิศอ่ะแม่งดูไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ก็ถือว่าค่อนข้างน่าเสียดายนะครับ ส่วนในเรื่องที่สำคัญที่สุดในวันนี้เลยก็คือเรฟินิกครับแขนหัก หักแบบพับไปเลยทุกคน พับ clean ไปเลยครับ น่าจะหักทั้งสองท่อนเลยสำหรับกระดูกแขนนะฮะที่แย่ก็คือเจ้าตัวรู้แล้วก็สัมผัสได้ทันทีว่าแขนหักครับทุกคน เจ้าตัวร้องเสียงดังมากชี้เลยว่าแบบไอ้เหี้ยแขนกูหักแล้ว แขนกูหักแล้วนะครับ คือ ผมเห็นข่าวมีออกมาว่าการ chokeslam เนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุยกันไว้ นะครับ คือที่คุยกันไว้เนี่ยมันมันอาจจะเป็นแค่การแบบลูชาซอรัสโยนลงมาเฉยๆแล้วลูชาซอรัสยืนอยู่บนเวที แต่พอทุ่มจริงเนี่ยลูชาซอรัสกระโดดตามลงมาด้วยนะครับ อาจจะทำให้ตำแหน่งมันคลาดเคลื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเอาจริงๆนะครับ เรื่องนี้เนี่ยก็อยากให้ทุกคนมองเป็นอุบัติเหตุที่ที่ไม่ต้องโทษใครทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าคงไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นน่ะ ทั้งสองทีมสู้กันมาหลายครั้งก็ปลอดภัยกันมาโดยตลอดไม่ว่าจะใส่ท่ายากขนาดไหนก็ตามนะครับ คือสุดท้ายแล้วมวยปล้ำมันมีความเสี่ยงเสมอ และนักมวยปล้ำก็ต้องก็ต้องยอมรับความเสี่ยงเหล่านั้นนะครับ และเมื่อมันบาดเจ็บมันก็ไม่ใช่น้อยซะด้วยสินะฮะ ก็ขอให้เรย์ ฟีนิกซ์เนี่ยหายจากอาการบาดเจ็บไวๆนะครับ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราไม่ควรเล่นมวยปล้ำถ้าเราไม่ได้รับการฝึกที่ถูกต้องนะครับ เอาละนะฮะวันนี้ใน aew Dynamite ก็มีเรื่องราวประมาณนี้สำหรับใครชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับ แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ